มันก็ไปรายงานไอ้เหี้ยนั่น นะฮะอีนี่ตัวเหี้ยเมื่อก่อนอยู่กับพวกเราอีวัสสะอีวัสสะเนี่ย อีวัสสะไฟเนี่ยนะ นะครับพวกมึงไปหลงอะไรกับไอ้มิจฉาชีพวะ อีดำแซะไม่เอานะครับ เอฟ ซี ฟังคำผมไว้นะ อีวันทองนะไม่เอาไอ้ปลากดไม่เอาไอ้แมงดานี่ครับในอนาคตจำคำผมไว้นะ แต่ตอนนี้มันอวยช้ำเลียช้ำคนใหญ่ปลากดลิ้นไม่มีกระดูกสามารถพลิกได้หมด พลิกซ้ายพลิกขวาก็ได้ไอ้เหี้ยเนี่ยจำคำผมไว้นะ คนดีๆไหนตบตีลูกเมียผมถามหน่อยสิ เข้ามาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดูดเงิน เอฟ ซี พี่แก้วสวัสดีครับ นะ มันอยู่กับพวกผมมาเนี่ยพี่หมอใหญ่อะจำพี่หมอใหญ่ได้ไหม พี่หมอใหญ่อะ พี่หมอใหญ่เป็นผู้หญิงที่เป็นยูทูบเบอร์จำกันได้ไหม พี่หมอใหญ่ในทานเรื่องนี้โทรมาหาผมนะ ไม่ต้องรู้สวัสดีครับพี่หมอใหญ่นะโทรมาหาผมนะ ว่า มันยืมตังค์พี่เนี่ย ยังไงก็ฝากคุณนาทีฝากเตือน ฝากเตือนคนส่งพระด้วยนะ นิสัยมันเป็นแบบนี้ แล้วไอพี่หมอใหญ่เนี่ยจำได้ไหมพี่หมอใหญ่ในทางเนี้ยผู้หญิงอะยูทูบเบอร์ โทรไปคุยกับคนส่งพระถึงมันเนี่ย ว่าสันดานมันเป็นยังไงเรื่องเงินไอคนส่งพระก็มาเล่าให้ผมฟัง ว่าพี่ไปขึ้น StreamYard ช่องเขาระวังนะเขามีพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมเลยไม่ไปขึ้นอีกเลย นะ นะครับผมเลยไม่ไปขึ้นอีกเลย พี่หนูใหญ่เนี่ยนะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีมากๆนะผมยังเสียใจเลยว่าในช่วงเวลานั้นผมไม่ได้ปกป้องเขา ผมไม่รู้ข้อมูลจริงไง ผมไม่รู้ว่าคนพวกว่าพี่หนูใหญ่เนี่ยโดนอะไรบ้างผมมารู้ทีหลังว่าโดนยืมตังค์ ยืมตังค์แล้วไม่คืนผัดวันประกันพรุ่ง จนพี่หนูใหญ่เนี่ยออกมาแฉมัน มันเลยเปลี่ยนฝั่งเข้าใจกันหรือยัง <coughs> นะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อปาโกปาเกปาเกจำได้ไหมปาเกอ่ะปาเกอ่ะในฉากเรื่องนี้น่ะ จำได้ไหมไอ้ปากงปาปาเกนั่นน่ะ นี่อีกคนหนึ่งที่ออกมาแฉมันจนมันอยู่กับพอตอไม่ได้ เพราะ เอฟ ซี พอตอรู้สันดานมันผมโคตรสงสารพี่หนูใหญ่เลย ทุกวันนี้ผมยังมีไลน์เขาเลยผมรู้สึกผิดมากที่ผมไม่ช่วยปกป้องเขา เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักซื้อของถือผลิตภัณฑ์ทุกคนแจก ไปยืมตังเขาครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ใครจำพี่หนูใหญ่ได้บ้างครับ เป็นหมออ่ะ พี่หมอใหญ่อ่ะ กับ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 กันนะ พี่หมอใหญ่นะ ใครจำได้ไหมครับ นั่นนะพี่หมอใหญ่ไปคุยกับคนส่งพระเป็นชั่วโมงแล้วคนส่งพระก็มาเล่าให้ผมฟังและผมไม่รู้ เพราะผมไปขึ้น StreamYard ช่องมันในช่วงนั้น ผมก็เลยอ่ะ ไอคนส่งพระเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่ง ผมก็เลยโทรไปหาพี่หนูใหญ่ แกก็เล่าให้ฟัง ไลน์ผมยังมีเนี่ยไลน์พี่เนี่ยไลน์พี่หนูใหญ่ยังมียังไม่ลบเลย ข้อความยังมีอยู่ในไลน์เลย จริงๆข้อความยังมีอยู่ในไลน์เลย พี่หนูใหญ่อะ เขาบอกว่ามันยืมตังค์เขาแล้วมันไม่ยอมจ่ายเขายืมไม่จ่ายค่าห้องจ่ายค่ามือถือจ่ายอะไรไม่รู้หมดตัวหมดเกาะผู้หญิงจะเอาเขาทำเมียไปรักเขาไปชอบเขาครับ ไปชอบพี่หนูใหญ่ครับ จะไปเลียห้อยเขาอีกเขาไม่เล่นด้วยครับเขาไม่ชอบผู้ชายเขาเข็ดกับผู้ชาย ใช่ครับกติกรใครจำได้ไหมครับ ใครจำได้ไหม ใครจำพี่หนูใหญ่ได้ไหมผมนะ สงสารแกมากเลยตอนนี้ผมสงสารแกมากเลย แล้วมึงยังมีหน้าไปได้พี่โหระพา พี่โหระพาเขามีประวัติไหมเรื่องเสียหายพี่โหระพาไม่มีประวัติเรื่องที่เสียหายเลยทุกท่าน คนดูสี่ร้อยฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกท่านนะขอไลค์หน่อยเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ จำได้ไหมครับพี่พี่บุตรีจำได้ไหม พี่หนูใหญ่เนี่ยคุณหมอเนี่ย พี่หมอใหญ่เนี่ย คุยกับผมเมื่อก่อนนั้นเมื่อก่อนนะแกสั่งของแกสั่งผ่านผม คุณนาทีคะบอสคะสั่งสั่งกาแฟพี่สิบสั่งนู่นสั่งนี้ผมว่าให้แอดมิน ผมเอะใจเลยว่าผมเอะใจเลยว่าทำไม พี่หนูใหญ่ไม่คุยกับผม ไม่สั่งของผม อ๋อ พี่หมูพี่หมูกระทะสวัสดีครับผมไปขึ้น stream ยาช่องมันผมไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหลังบ้าน ไม่รู้ว่าทะเลาะกับมันไม่รู้ว่ามันหลอกเงินเขามันจะแอมหอยเขาเข้าใจยัง เข้าใจกันยัง มันจะชะเขาว่าถ้าเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่ชอบผู้หญิงเขาเข็ด เขามีปัญหากับอดีตสามีเขาอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาผมไม่ยุ่ง แต่วันนี้ผมโคตรเสียใจที่เสียผู้หญิงคนนี้ไป ผู้หญิงคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ นะครับผมรู้ว่าสาเหตุที่เขาออกไปเพราะอะไรพี่แม่สวัสดีครับ เพราะเขาน้อยใจ พวกผมนี่แหละ จริงๆนะครับพี่หมอใหญ่เนี่ยเขาแกเป็น แกเป็นคนดีนะ แกเป็นคนดีมากแล้วก็แกเป็นคนน่ารักมากแกมาลำ แกมาลำแกมา มามีงานแกมาช่วยเจอหน้าผมก็ นะทักทายกันน่ารักมากพี่พี่หนูใหญ่เนี่ย ไอไอปลากดแม่งหลอกเขาเสียทรงเลยอะพี่ เอฟ ซี นี่คนดีของพวกมึงเหรอ หืม คนดีของพวกมึงเหรอ นะครับ ใช่ครับแกหายไปเลยแกไม่ทำยูทูบเบอร์เลยแกน้อยใจพวกผมแหละ แกคงน้อยใจพวกผมว่า พวกผมไปขึ้น StreamYard ไปเฮลเฮลเฮล กับ ไปดันช่องให้กับ ไอคนนี้แต่เราก็ไม่รู้เบื้องหลังไง พี่พี่บุตรีเราไม่รู้ไงว่าเขามีอะไรกันเราเพิ่งมารู้ทีหลัง เท่านั้นแหละครับโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใครแฉไม่รู้ ไม่รู้ใครมาแฉ แล้วก็มีเรื่องปาเกปาเกปาเกดาวอังคารจำได้ครับปาเก ตอนนั้นน่ะแอดจุกเนี่ยเป็นคนแฉ ใครจำได้มั่งแล้วปาเกไลน์มาหาผมจำมาได้ไหม นี่ครับมันทำกับ เอฟ ซี พอตอเนี่ย มันทำเขาเสียหมามันหลอกเงินเขาอย่างกระวัวอย่างกระฟายในนิทานเรื่องนี้นิทานนะเรื่องสมมุตินะปาเกนี่เป็นมาจากดาวอังคารตัวละครที่ตั้งขึ้นมาเอง ในนิทานเรื่องนี้ มันหลอกเขาเสียหมาเลย ได้เงินไปปุ๊บไม่คืนเขายืมเขาแล้วก็ไม่คืนเขาไอ้สันดานหมา แล้วยังมีหลายคนครับหลังจากนั้นนะครับโดนพี่หมอใหญ่โดนปาเกโดนใครแฉกัน มันหายไปพักหนึ่งเลย ใช่พี่เพียงฟ้า มันหายไปพักหนึ่งเลย เราก็ฟันธงแล้ว ชัด ชัด แล้วมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาของมันครั้งนี้เริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มมาด่าผมแล้ว ช่วงนั้นผมยังอยู่ตรงนั้น เริ่มมาแซะ ตาพวยกับป้าเทิกแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแซะช่องนู้นเริ่มแซะช่องนี้แล้ว นะ เออ ก็เริ่มแปลกๆแล้ว ที่มันกลับมาล่าสุดเนี่ยนะพี่ครับมันย้ายฝั่งเนี่ย เพราะมันหากินกับพอตอไม่ได้ ผมเชื่อว่าเกินสิบคนนะ ที่โดนไอ้เฮี้ยนี่ต้มต้มเสียเปื่อยเลย วันนี้ผมยังคิดเสียใจนะว่า พี่พี่หมอใหญ่เนี่ย แกหายไปเลยนะ ผมคิดเสียใจเลยว่าวันนั้นทำไมเราไม่ปกป้องเขา เรากลัวอะไรวะ ทำไมเราต้องกลัวอะไรวะ เขาเป็นผู้หญิงนะ แต่ไอ้เฮียนี่เป็นผู้ชาย กลับไปหลอกเขา แม่งเลวครับพี่สสลาวีสลาลีสวัสดีครับ มันเลวมากๆครับ ผมจะบอกไว้ให้นะ ใช่พี่เพียงฟ้าไอ้เงินที่มันซื้อของเป็นเงิน เอฟ ซี และมันไปบอกว่าเป็นเงินมัน เข้าใจหรือยัง ป่าช่างแม่งอะหมดไปเท่าไหร่นี่ถามนี่